สวัสดีค่ะ แม่บ้านวนิดามุจิกานนท์นะคะ รหัส 7319 นะคะ ชื่อเล่นชื่ออุ๋ยค่ะ
เป็นแม่บ้าน BeNeat มากี่ปีแล้ว
ประมาณ 2 ปีค่ะ
ก่อนมาทำงานกับ BeNeat นะคะเคยทำอาชีพอะไรมาก่อน
ทำอาชีพพนักงานโรงแรมและร้านอาหารค่ะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาสมัครเป็นแม่บ้าน BeNeat
คิดถึงรายได้ที่เราได้นะคะ มันมากกว่างานประจำค่ะ
ก็รับงานครั้งแรกที่คุณแม่บ้านออกไปรับเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
สบายๆค่ะ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรค่ะ เพราะเคยทำงานแม่บ้านมาแล้วนะคะ
ชอบทำงานช่วงเวลาไหนมากที่สุด
ช่วงกลางวันค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงเป็นต้นไปจนไม่เกิน 1 ทุ่มค่ะ เพราะว่าจะได้มองเห็นความสกปรกและสะอาดชัดเจนค่ะ
ก็เวลาไปถึงบ้านลูกค้าค่ะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนเริ่มงาน
ก่อนเริ่มงานเราโทรหาลูกค้าก่อนนะคะ ถ้าเราติดต่อลูกค้าไม่ได้เราก็แชทหาค่ะ เราก็เช็คระยะของแมปถูกต้องไหม ตรงไหม มีการผิดพลาดตรงไหน เพื่อที่สะดวกในการไปถึงบ้านลูกค้าโดยง่ายดายค่ะ
ก็เคยเจอลูกค้าที่ใจดีไหมคะอยากแชร์ประสบการณ์ไหม
เคยค่ะ ลูกค้าบางคนก็ให้ทิปมากกว่าชั่วโมงก็มีค่ะ บางท่านก็มีการสั่งอาหารให้เราทานด้วยค่ะ